ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเพิ่มช่องของ YouTube นะครับ ก็มาดูกันเลยว่าเป็นไงบ้าง ก็ไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็นะครับ ก็มาที่บริเวณนี้นะอ่ะไปต่อนะครับ ไปที่นี่นะครับ ตั้งค่า YouTube มายัง นี่นะครับ แล้วก็ไปตำแหน่งนี้นะครับ นี่นี่นี่ไปตำแหน่งนี้นะครับ ดูช่องทั้งหมดของฉัน แล้วก็หรือว่าสร้างช่องใหม่นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ใครที่เคยมีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ถอยหลังเล็กน้อย นี่นะครับ ของผมมีหนึ่งสองสามสี่จะเพิ่มช่องตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับ บอร์ดต่างๆนะที่เคยใช้ไปนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะหาช่องอะไรดี เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะไป สมมติว่าเอาอะไรดี ตัวอย่าง สมมติว่าเอาตัว อ่าเดี๋ยวก่อน สวนสนุกเด็กนะครับ นี่ copy สวนสนุก คัดลอกนะครับ เราก็ไปตำแหน่งที่นี่ครับ เดี๋ยวผมตะแคงข้างเล็กน้อยนะครับ นี่สร้างช่องใหม่ แล้วก็วาง หรือว่าใส่สวนสนุกอย่างเดียวก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่าผู้ใหญ่เด็ก หมดหรือยังอ่าเหลืออีกสามหนึ่งสองสามแล้วก็เอาลง นี่นะครับ เพื่อไม่ให้การผิดพลาดนะครับก็วางอีกทีนะ แล้วก็ลบไป แล้วก็สร้าง คำนี้เลย เอานะครับ เขาบอกให้อะไรนะ ยืนยันโทรศัพท์นะครับหมายเลขนะครับเพื่อนยืนยัน ส่งเมสเสจนะครับ เป็นภาษา ให้ส่งภาษาเมสเสจมาให้นะครับแล้วก็โทรศัพท์ให้นะครับ แล้วก็นี่ครับตัวอย่างของเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราใส่เบอร์โทรแล้วกัน ต้องใส่ศูนย์แปดหรือเปล่านะดู นะครับเสร็จแล้วก็ส่งส่งไปนะครับแล้วก็รอเมสเสจกลับมา เป็นอ่ามาแล้วนะครับเมสเสจ ก็นี่นะครับ ห้าสี่หกศูนย์สี่หนึ่ง ห้าสี่หก ศูนย์สี่หนึ่ง ทำต่อไปนะครับ เป็นการยืนยันนะครับก็ง่ายๆนะสำหรับการสร้างช่อง ของ YouTube นี่นะครับมาแล้วนะครับ เราก็ ไปหาวิดีโอมาใส่หาภาพมาใส่นะครับ คำอธิบายตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป สวนสนุกเด็กสวนสนุก ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็บันทึก ข้างบนเราสามารถที่จะหา ภาพมาใส่หรือว่า ปกมาใส่นะครับ ก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ หาภาพจากไหนดี แกลเลอรี่ก็ได้นะครับ เอาตัวนี้แล้วกันแล้วก็เลือกไว้ก่อน จะรู้ว่าเราก็ไปหารูปนะครับอย่างอื่นมาสำหรับเรานะครับ สำหรับช่องของเรานะครับเราจะต้องไปหามา เสร็จแล้วเราก็ นี่ มีใครติดตามหรือยัง อัปโหลดวิดีโอตรงนี้นะครับถ้าเรามี นี่ ไม่มีก็ยกเลิกไป งั้นก็ นี่ครับมีการ setting ติดตั้งตรงนี้นะครับ หากเราต้องการติดตั้งอะไร โหลดเข้าไป ก็ถือว่าง่ายๆนะสำหรับการ นี่ นี่นะครับ ออกแบบ เนื้อหาของคุณในฐานนี้ครับ เปิดได้เลย การออกแบบ ช่องของคุณครับแนะนำสำหรับผู้ที่อัปโหลดวิดีโอประจำประจำนะครับเพื่อ ตัวอย่างช่อง เนื้อหาที่เหมาะสมกับสมาชิกแล้วก็จัดการวิดีโอ นะครับต้องไปเลือกขั้นสูงตรงนี้นะครับ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับประเทศ ใส่ประเทศอะไร เราก็ใส่ประเทศไทยนะครับใส่เข้าไป มายัง โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็มาที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ไปออกแบบนะครับ ขั้นสูง นี่นะครับ ก็ แบบสนทนาใส่ไปด้วยนะครับ บันทึก แปลงผู้ชมต่างประเทศ มีใครบ้างแล้วก็ใส่ไปนะครับ ก็โอเคนะครับ เราก็ มีช่องอะไรบ้างก็ใส่ไปนะครับ งั้นก็ได้บล็อกมาแล้วนะครับ เราก็หาวิดีโอใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ โหมดวิดีโอก็ดาวน์โหลดไปนะครับ นี่นะครับ มีภาพมีอะไรก็ใส่ไปนะครับ ก็ไม่ยากนะสำหรับการโปรโมทช่องนะครับ หรือว่าการเพิ่มช่องตรงนี้นะครับ นะครับ ช่องเด่นมีอะไรบ้าง ช่องเด่นก็ เราต้องไปเพิ่ม อ๋อ เราต้องไปเพิ่มช่องเด่นครับ มีอะไรบ้าง งั้นก็เปิดช่องมาแล้วครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe Google Plus ด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมก็มีหลายช่องอยู่ในรวมเดียวกันนะ นี่ นี่นะครับ มันก็สามารถยกย้ายไปมาไปมาได้ นี่นะครับ ไปช่องของผมก็อัน ตรงนี้นะครับ คน อ่า ที่เป็นช่องของเพื่อนแล้วนะครับ เพื่อนของเกี่ยวกับสวนสนุกนะครับ เราก็ไปช่องของเรา นี่นะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe Google Plus ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ วิธีการเพิ่มช่อง ใน YouTube ก็ขอบคุณครับ